โอ้โหตี 5มีคนมาฟาร์มด้วยนะเพื่อนๆนะ ก่อนอื่นต้องขอสวัสดีเพื่อนๆชาว Ragnarok ทุกคนด้วยนะครับ ขณะนี้เวลาตี 5นะครับ ผมจะทำการมาลองฟาร์มป่าบาโฟตอนตี 5เนาะ ว่าจะได้เงินเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆ ผมได้ทำการ set buff set ของไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับก็ โอ้โหคนเยอะจัดๆเลยนะเพื่อนนะ อันนี้ขนาดตี 5นะครับเพื่อนๆ คนยังขนาดนี้นะ คือแบบว่า คือไม่มีที่ฟาร์มเลยนะเพื่อนอันนี้ตี 5นะเพื่อนๆนะ คนเพียบเลยนะ หรือว่ามีเพื่อนๆคิดเหมือนผมเลยว่าตี 5น่าจะไม่มีคนโอ้โหดูสิครับ ซุปโนก็มาเพื่อนๆ หรือว่าวันนี้มันเป็นวันหยุดด้วยเนาะ อาจจะเป็นวันหยุดนะครับนะวันเสาร์หรือเปล่าวันนี้ ก็มาลองกันว่าตี 5นะครับเพื่อนๆจะได้เงินเท่าไหร่นะครับ ที่นี่ป่าบาโฟนะที่ไม่ใช่ที่นี่เป็นบราซิลนะครับเพื่อนๆ ผมก็ได้ทำการ set buff set ของไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับเตรียมตัวไว้เนาะมาถึงก็ฟาร์มเลยนะครับเพื่อนๆ ต้องมาลุ้นกันว่าจะได้ปืนเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆ จุด peak มันอยู่ที่ปืนนะครับเพื่อนๆ ถ้าได้ปืนเยอะเนี่ยผมว่าน่าจะถึง 1.5 1.4 1.5 ผมว่าถึงแน่นอนนะครับเพื่อนๆ การ์ดมา1ใบโอ้โห <laughs> ผู้ลิงเขียวเพื่อนๆ เอามาทำไมเนี่ย โอ้ ช่วงผมมาตอนช่วงผมเซตตัวไว้ประมาณช่วง4 ทุ่ม 5 ทุ่มนะเพื่อนๆนะเมื่อคืนนะก็มีปาร์ตี้ประมาณ 3-4 ตี้เนาะเพื่อนๆเนาะ คือแบบว่าแทบไม่มีที่ยืนกันเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆเมื่อคืนนะ ตอนประมาณ4 ทุ่ม 5 ทุ่มเนาะเพื่อน ก็เลยวางแผนว่าวันนี้จะลองฟาร์มตอนประมาณตี 5นะครับเพื่อนๆอาจจะ คุยกันแบบ งึกงักๆหน่อยนะครับเพื่อนๆก็เช้าๆเนาะ มันจะมึนๆหน่อยนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆเดาว่า ผมจะได้กี่ M วันนี้ครับ สำหรับป่าบาโฟยามเช้าแบบนี้เนาะเพื่อนๆ ตี 5ตรงเป๊ะนะครับเพื่อนๆ คิดว่าเพื่อนๆคงจะมาฟาร์มเหมือนผมเนาะว่าตี 5คงอาจจะไม่มีคนมาฟาร์มเนาะเพื่อนเนาะ ก็เลยต้องมาฟาร์มกันตอนตี 5ใช่ไหม โอ้โห ผมนับดูคร่าวๆแล้วนะ มีเพื่อนๆมาฟาร์มประมาณ5คนนะเพื่อนๆ ประมาณ5คนเลยนะครับไม่น้อยนะครับ5คนเนาะ ถ้าเทียบกับสมัยตอนที่ ดันมาใหม่ๆเนาะเพื่อนๆคือตอนนั้นนี่ยังมีเพื่อนๆมาฟาร์มไม่เยอะขนาดนี้นะครับ สำหรับ map นี้นะครับเพื่อนๆผมว่ามันเป็น map ที่สามารถฟาร์มได้เรื่อยๆเนาะ เพลินๆนะครับสำหรับคนที่พอจะมีของนะครับนะ ทำของมาบ้างแล้วนะเพื่อนๆเหมือนตัวของผมเนาะ มันฟาร์มสบายนะครับเพื่อนๆเรื่อยๆนะครับแล้วก็ เพลินด้วยสนุกด้วยนะครับผมนี่อย่างชอบเลย map นี้นะ คือตั้งใจทำของมา map นี้โดยเฉพาะเลยนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าตัวมีดของผมอะยังรีได้ไม่ค่อยตรงสายเท่าไหร่เนาะ แต่ได้แมลง 20% นะครับก็ถือว่าโอเคเนาะสำหรับตีแมนติสนะครับเพื่อนๆ ใจจริงๆอยากได้ตีพวก undead ใช่ไหมมันเป็น undead ใช่ไหมเพื่อนๆแบบเนี้ยนั่นแหละอยากได้ undead เนาะ มันหาไม่ได้นะครับเพื่อนๆ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากเห็นของนะครับนะมีคลิปรีวิวอยู่นะครับเพื่อนๆ ตามไปดูได้นะครับ มีเพื่อนๆชาว SC ของเราด้วยนะครับ เยอะเลยนะประมาณ 3-4 คนเนาะแล้วก็มี เพื่อนๆชาวกิโยตินเนาะ ประมาณอีก3คนเนาะเพื่อนๆ ที่สำคัญเลยมีซุปโนด้วยนะครับนะเป็นตัวแรงจัดจ้านในย่านนี้เนาะ กินยาได้ด้วยนะแล้วก็เป็นใช้ skill Fatal Menace เหมือนเราเนาะเพื่อน แรงจัดๆนะเพื่อนนะ ตีทีดอกละประมาณ 4-5 แสนอะซุปโนเพื่อน มาสักใบสิลูก การ์ดกดติ้งมาสักใบสิครับ โอ้โหทำไมมันโดนอะไรมาอีกแล้วหนึ่งใบฮันเตอร์ไฟเพื่อนๆโอ้โห เช้าๆแบบนี้มาสองนะเพื่อน มาสองใบนะแต่ไม่มีราคานะเพื่อนนะ โอ้ยทำให้ตาตื่นเต้นกันทีเดียวเชียวนะเพื่อนนะนี่อยากได้ตัวนี้สิ ไม่มาให้อ่ะ นึกว่าจะได้เฮซะแล้วเพื่อนๆยังไม่เฮนะครับนะ เพลินๆเรื่อยๆนะครับฟาร์มไปดูซีรีส์ไปนะเพื่อนนะ แบบนี้นี่อย่างชอบเลยเพื่อน ดูมอนครับดูขยะนะ หรือแบบ ตกแบบว่า สะใจไวฟาร์มมากๆเลยเพื่อน ที่จริงบอสเกิดนี่ผมอยากสู้กับบอสนะแต่คือขี้เกียจตายนะเพื่อนนะ เดี๋ยวมันต้องกลับมาใหม่นะ เสียเวลาด้วยเนาะ เดี๋ยวต้องฟาร์มกำนี้ให้เสร็จนะเพื่อนแล้วเดี๋ยวผมจะมาเล่นกับบอสอีกทีหนึ่งนะครับ ไปก่อนตรงนี้มันกรีดไม่ได้ใครมาตีไว้ก็ไม่รู้ ตีก็ไม่จบ เพื่อนๆสังเกต ข้างขวามือของผมนะครับเพื่อนๆว่าตัวนี้ผมจะ ไม่กดบัฟไม่กด อะไรเลยนะครับเพื่อนๆมีแค่ เคลือบไฟเนาะมาอย่างเดียวนะครับ มันทำให้ผมไม่ต้องเปลืองค่า buff เนาะ ค่าใบ def ค่า buff almighty ผมไม่กดมานะครับเพื่อนๆยาเด้งเลือดก็ไม่กดเนาะ คือทำของมาแบบว่าเต็ม steam เลยนะครับสำหรับแบบนี้เนาะ งบในการทำของใครอยากรู้ก็ อาจจะหลังไมค์มาถามได้นะครับเพื่อนๆว่าใช้อะไรบ้างนะครับ หรือว่าเอาของไปเช็คเองก็ได้นะเพื่อนๆนะ ไม่รู้ว่า ตัว โรเด็กเข้านี่ขายอะไรออกไม่รู้นะเมื่อวานนะผมตั้งขายไว้เนาะ แต่ยังไม่ได้เช็คนะครับมาถึงก็รีบฟาร์มก่อนเลยเนาะเพราะว่า เซตของไว้หมดแล้วเนาะเดี๋ยวมันจะ เวลามันจะไม่ได้เนาะเพื่อนมันจะไม่ได้ครึ่งชั่วโมงแล้วเพื่อนๆ มอนประมาณตัว2ตัวผมก็จะไม่ตีนะครับผมจะข้ามไปเนาะ ถ้าไม่ใช่ตัวโกติ้งนะครับ เพราะว่าไม่ลุ้นเนาะ ตัวโกติ้งผมจะลุ้นเอาการ์ดเนาะเพื่อน ตัว2ตัวผมก็จะตีละ มาเลยครับมาเยอะๆแบบนี้ผมชอบ อุ้ย สปีด คุณยายสปีดหรือเปล่าโฮลิ่งเนี่ย ฉายาคุณยายสปีดป่าบาโฟนะตัวนี้นะ เอจิอัพทีไรนี่กินของทุกทีเลยนะเพื่อนๆ ขออนุญาตไปให้อาหารแป๊บหนึ่งนะครับ ที่จริง2ตัวแบบนี้ผมจะไม่ตีนะผมจะดองไว้ก่อนนะเพื่อน เพราะผมดูแล้วนะเพื่อนๆแมปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ มีเพื่อนๆมาฟาร์มกันประมาณนี้แหละ ตลอดเวลาเนาะ เหมือนว่าจะมีคนวนไปวนมาประมาณนี้เนาะเพื่อนๆ อุ้ยคุณยายสปีดเอาอีกแล้วเพื่อนๆวิ่งอีกแล้วคุณยายสปีด <laughs> วิ่งเก็บของผมอีกแล้วคุณยายสปีดอะโธ่ นู่นนู่นวิ่งอยู่นู่นแล้วคุณยายสปีดเจอ เวลากินเข้าไปแล้วของมันหายด้วยนะเพื่อนๆตัวคุณยายสปีดเนี่ย จาก 20-50 ชิ้นนี่เหลือแค่ 10 ชิ้น 15 ชิ้นนะเพื่อนๆนะ ต้องรีบกรีดอย่างเร็วเลยนะเพื่อนๆ อุ๊ย โดน ตัวแดงด้วย ลืมปิดเอฟเฟกต์นะเพื่อนๆถึงว่าอะไรวิบวับวิบวับตลอดเวลานะ นี่นะเป็น skill แบบ ชมพูชมพูแบบนี้นะเพื่อน ปิดไหมปิดเอฟเฟกต์ไหม ครับ ขออนุญาตเพื่อนๆปิดเอฟเฟกต์นะครับผมนะ จะได้สบายสบายตาหน่อยนะครับ โอ้ยกองมันเริ่มเลยเพื่อนขยะ ป้าบเขาให้ ชึบ ก็รู้สึกว่าตอนนี้ยังไม่ได้ปืนสักอันเลยนะเพื่อนๆได้ไม่ได้ไม่รู้นะไม่ได้เปิดดูนะ ขอดูแป๊บนึง ยังไม่ได้ปืนสักอันเลยนะเพื่อนๆ ก็เห็นเพื่อนๆนะสงสัยกันหลายคนแล้วนะครับว่า ป่าบาโฟเนาะ มีการแอบปรับปืนอีกแล้วหรือเปล่านะครับเพื่อนๆนะ อาจจะเป็นจริงนะครับเพื่อนๆนะเพราะว่า มันน่าจะได้บ้างเนาะชิ้น2ชิ้นนะครับเพื่อนๆ อาจจะมีการปรับขยะเนาะเพราะว่าปืนราคาแพงนะครับ แกตลิงกันอันประมาณ 80,000 เนาะปืนสั้นประมาณ 40,000 เนาะเพื่อนถ้าผมจำราคาไม่ผิดนะ หรือว่ามีเพื่อนๆฆ่าบอสไปแล้วเนี่ยบอสหายไปแล้วเพื่อน อาจจะตายไปแล้วก็ได้นะบอส มอนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆเท่าที่ผมสังเกตเนาะ ไม่เยอะจัดๆแบบเมื่อก่อนนะครับเพื่อนๆ พอจะมีบ้างนะแต่ว่า ไม่ได้แบบว่าเยอะจัดแบบเมื่อก่อนนะคือแบบว่ายืนสบายๆเลยเพื่อนๆเมื่อก่อนนี่คือแบบโอ้โหเยอะแบบยืนเกือบไม่ไหวนะเพื่อน ตอนนี้นี่คือแบบว่าแมปหนึ่งประมาณ7ตัว8ตัวนี่คือแบบเต็มแมปแล้วนะเมื่อก่อนนี่เป็น20อะแมป1แมปอะ20ตัวผมว่า ถึงแน่ๆ เอ้าทำไมไม่ดูดเลือดอะเพื่อน เมื่อก่อนนี่คือเอามือออกจากเมาส์ไม่ได้เลยนะเพื่อนๆนะคือแบบโอ้โห มอนนี่วิ่งใส่กันแบบปุบปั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 บเลยนะ คือตอนนี้นี่ยังแบบว่า ยังเดินยังมีเวลาเดินออกมาได้เนาะ ยังมีเวลาเดินเปลี่ยนแมปนะเพื่อนๆนะเมื่อก่อนนี่คือแบบ โอ้โหหยุดตีปุ๊บนี่คือแบบโดนลุมเกือบตายเลยนะ เนี่ยเห็นไหมครับไม่ค่อยมีมอนนะมอนไม่ค่อยเยอะเหมือนเมื่อก่อน หรือว่ามันเกิดไม่ทันเพื่อนผมว่าน่าจะเกิดไม่ทันนะ คนเยอะเกินเยอะเกินมอนแล้วนะแบบนี้นะ เนี่ยแมปหนึ่งได้ประมาณ3ตัว4ตัวเนาะเพื่อน ถามว่าเยอะก็ไม่ค่อยเยอะนะครับเนี่ยมันต้องเยอะแบบนี้เนาะแมปหนึ่ง 7-8 ตัวแบบนี้มันจะได้ขยะเยอะๆหน่อยเพื่อนๆ เนี่ยแมปนี้มีแค่3ตัวเองเพื่อนๆได้น้อยนะไม่ถึง 1.4 1.5 นี่ไม่ถึงแน่ๆผมว่านะ อุ้ยคุณยายสปีดเอาอีกแล้ว <laughs> วิ่งจ๋อเลยเพื่อนเอ้ย ดูวิ่ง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 กระโถ คุณยายสปีด ตัวนี้สิอยากได้การ์ดตัวนี้ ผมไม่ได้เช็คราคาเลยนะว่าตอนนี้การ์ด บุกโคติ้งเนี่ยมันเหลือเท่าไหร่นะเพื่อนเหลือกี่ M เนาะ ไม่ได้มานานเลยนะเพื่อนๆก็เลยไม่ได้ขายการ์ดนานละ ก่อนเลิกฟาร์ม map นี้ไปผมขายอยู่ประมาณ 8M เนาะเพื่อนๆ ตอนช่วงกิจกรรมนะครับไม่รู้ว่าตอนนี้ราคาการ์ดมันจะลงไหมนะ หรือว่าเพื่อนๆอาจจะไปใส่พวกม้าขาวกันหมดแล้วเนาะ หรือว่าพวก ตัวคาเลปเต็ดวาเดเลอร์นะเพื่อนๆลิ้นอาจจะพันๆกันนิดหน่อยนะเพื่อนนะช้าๆแบบนี้นะ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ปืนนะครับนะ1ชิ้นนะเพื่อนๆเป็นปืนสั้นนะครับ1ชิ้นเนาะ อย่างน้อยก็ยัง drop ให้เห็นนะครับนะว่ายัง drop อยู่นะครับเพื่อนๆแต่อาจจะน้อยลงนะผมว่า ประเด็นมันไม่ใช่ปืนสิเพื่อนๆประเด็นมันต้องเป็นการ์ดใช่ไหม ถ้าได้การ์ดนี่คือแบบอย่างจ้าบเลยผมว่า มานี่เพื่อนมานี่มาเยอะๆเลย คุณยายสปีดเอาอีกแล้ว <laughs> ปล่อยเขานะครับนะปล่อยเขาเก็บไปนะเพื่อน อย่าไปรอตีเขานะคุณยายนะ กว่าจะหมด AG up ก็นานนะเสียเวลานะเพื่อน เนี่ยคุณยาย <laughs> สปีด AG up ไปละ ตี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  โอ้โหไม่น้อยนะเพื่อนๆนะคนตอนตี 5นะ ตอนนี้ก็ตี 5:23 นาทีเนาะเพื่อนๆ หรือว่า คนแบบว่าตั้งใจตั้งนาฬิกาปลุกมาฟาร์มกันตอนช่วงเวลานี้พอดีเพื่อนๆ เดี๋ยวเราต้องขยับเวลาใช่ไหมเราต้องขยับเวลาไปเป็นตี 3ใช่ไหมเพื่อนๆ คุณยายเอาอีกแล้ว เอจีอัพคุณยาย คุณยายเขียว หมดแล้วใช่ไหม ขอคืน ก็เหลือเวลาประมาณ 5 นาทีนะครับเพื่อนๆนะ ผ่านมาแล้ว 25 เนาะเพื่อนๆ ผ่านมาแล้ว 25 นาทีนะครับนะ ขยะยังไม่ล้นเลยนะเพื่อน ปกตินี่ 20 นาทีนี่ขยะเริ่มจะล้นแล้วนะ ตัวผมนะ หมายถึงว่าน้ำหนักนะครับ น้ำหนักจะล้นแล้วเนาะ ประมาณ 20 นาทีนี่เริ่มจะ ต้องเอาของไปไว้ ที่คาฟ้ารอบหนึ่งเนาะเพื่อน แต่วันนี้นี่คือแบบว่า 25 แล้วยังไม่ล้นเนาะเพื่อน เดี๋ยวโยนไอ้นี่ออกไปก่อน ดอกเหลืองนะ เพราะว่าดอกเหลืองมันราคาแค่ 30 เซนนีหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดนะ 100 ชิ้นมันก็แค่ 3,000 เองเนาะ แล้วน้ำหนักมันเยอะเพื่อนๆ มันแบกอย่างอื่นไม่ได้เนาะเพื่อน โอ้โห คนเมื่อกี้ตีโคตรแรงเลย 300,000 ใช่ไหม 300,000 หรือ 30,000 ยิ่งเพื่อนๆตีแรงเท่าไหร่นะเพื่อนนะ จบมอนได้เร็วนะ ก็ได้ขยะเยอะมากขึ้นนะเพื่อนๆนะ เมื่อก่อนตัวผมทำเซตฟรีมาเนาะ การ์ดครบทุกอย่างนะเพื่อนนะ เซตฟรีการ์ดครบเนาะ เป็นไวท์ไนท์2ใบเนาะ ที่ดาบฟรีนะครับเพื่อนๆ ฟาร์มได้แค่ หนึ่งเล่งนะเพื่อน 1 bubble gum นะครับ ได้แค่ประมาณ 400 ถึง 500K เองนะแบบเนี้ย แต่พอเปลี่ยนของปุ๊บเนี่ย ปิดมอนได้เร็วขึ้นเนาะเพื่อน ขยับมาเป็น 1M เลยนะเพื่อน 1 ถึง 1.5 เลยนะเพื่อน ต่างกันเยอะมากนะครับ สำหรับใครที่คิดว่าจะเอาของฟรีมาฟาร์มเนาะ ก็ลองคิดดูนะครับว่า ระหว่าง 1 bubble gum ได้แค่ 4 ถึง 5 แสนเซนนีเนาะ กับ เปลี่ยนของเนาะ ได้ 1 ถึง 1.5 เซนนีเงี้ย อันไหนมันจะคุ้มกว่ากันเนาะเพื่อน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือฟาร์มสบายด้วยนะครับ เปลี่ยนของมาเนาะ ไม่มีที่ว่างให้คนมาสายนะเพื่อนนะ แบบนี้ โอ้โห คนนี้ก็ตีแรงอยู่นะ คือแบบว่าถ้ามอนประมาณเนี้ย มอนเหลือในแมปประมาณนี้นะ ประมาณตอนนี้นะเพื่อนๆนะ ใช้เซตฟรีอ่ะ ยืนได้สบายนะเพื่อนๆแต่ถ้าพอ คุณฟาร์มในแมปหายออกไปนะ เหลือแบบว่าเหลือแต่มอนนะมันจะเริ่มยืนไม่ได้เนี่ยถ้าเจอมอนกองใหญ่ๆแบบเนี้ย มันจะยืนไม่ค่อยได้นะเพื่อนๆคุณยายสปีดทำงานอีกแล้วเพื่อนๆเอ้ยตีไม่โดนด้วย เอ้าเดินมาพร้อมกันอีก teleport หนีสิ คนเยอะจัดๆเลยเพื่อนเอ้ย ก็เดี๋ยวเราจะไปตามหาวันพีซของเราต่อนะเพื่อนนะ ตอนนี้เรายังไม่เจอนะเพื่อนๆที่ไหนที่มันดีพอๆกับที่นี่เนาะ อาจจะไม่ดีเท่านะผมขอแค่ใกล้เคียงนะครับนะ เพราะว่า วันพีซของเราถูก ล่มสลายไปแล้วนะโลกเก่าของเรานะที่เฟนเนียนะเพื่อนๆนะ ที่เฟนเนียของเราล่มสลายไปแล้วนะ ก็ตอนนี้เดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายแล้วนะเพื่อนๆ ผมว่าน่าจะได้ไม่ถึงเป้าเนาะผมตั้งไว้ 1.5 นะเพื่อนๆนะ 1.4 1.5 M นะครับ ผมว่าน่าจะไม่ถึงนะแบบเนี้ย ตัวนี้ผมอยากขยับของเป็นมาทาดอร์อีกชิ้นหนึ่งนะแล้วก็ หมวกเป็น เลดค็อกนะเพื่อนๆนะ น่าจะตีแรงกว่านี้เพิ่มนะครับ แต่ว่าน่าจะพอแล้วเนาะ มันจะเกินงบ <laughs> มันจะเกินงบนะเพื่อนๆนะ อีกประมาณ3นาทีนะเพื่อนนะผมขอกด ไม่กดก็ได้อะมันตีเร็วอยู่ตัวผมอะ ATD มันเยอะอยู่ อ่ะ status ประมาณนี้นะเพื่อนๆนะ3นาทีแล้วเดี๋ยวผมจะขึ้นของไว้ให้เนาะ เดี๋ยว ทำไมจะตายเอาอ่ะ ทำไมจะตายอ่ะทำไมจะตายอ่ะ เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ แล้วไม่มีของปั๊มด้วยนะเพื่อน โอ้โห อุ้ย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  อุ้ยอุ้ย ตายเพื่อนๆ2 นาทีเนาะถือว่าแถมไปแล้วกันนะเพื่อนนะโอ้โหไม่มีของปั๊มสักชิ้นเลยเพื่อนๆเอ้ย ไปกลับ ทำไมไม่พกของปั๊มอย่างนี้นะโอ้โห มาดูกันนะเพื่อนว่าได้เท่าไหร่เนาะเพื่อนเนาะ ได้ปืนมา2กระบอกนะครับ แล้วก็การ์ด2ใบเนาะเป็น การ์ดคุณยายสปีด1ใบเนาะเพื่อน เป็นการ์ดคุณยายสปีด1ใบแล้วก็ การ์ดฮันเตอร์ไฟ1ใบนะเพื่อน โอ้น่ารักเชียว <laughs> นะมันขายไม่ออกนะการ์ดพวกนี้นะเพื่อนๆเก็บ เก็บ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  กำลังจะเปิดของเลยเมื่อกี้โอ้โหโดนลุมตีตายก่อน เป็นใบไว้22ใบนะเพื่อน โอเคสักครู่ครับ ทั้งที่มี drop ของเซิร์ฟอีก 30% นะเพื่อนๆนะ ของยังได้น้อยเนาะเมื่อกี้นะครับ ใบไว้22ใช่ไหม ดึงมาก่อนเนาะแล้วก็พวกขยะ อันนี้ กิน herb อันนี้ผมโยนทิ้งไป100อันนะเนี่ย yellow herb นะครับนะ โอเคประมาณนี้เนาะแล้วก็มี ปืน1 2 3ชิ้นนี้เนาะ การ์ดไม่นับเนาะเพื่อนเพราะไม่มีราคานะครับนะ เดี๋ยวสิ เพื่อนๆว่าได้เท่าไหร่เพื่อนๆประมาณนี้เนาะ ไม่มีละ ชืบ เอาปืนไปก่อนเลยเดี๋ยวเอาขยะพวกนี้ก่อนเนาะ เฮ้ย ผิดช่องผิดช่อง เดี๋ยวขยะก่อนนะเพื่อนๆนะ พวกอาวุธยังไม่ขายเนาะรอดูว่าถ้าไม่ได้อาวุธเลยเนี่ยจะได้เท่าไหร่เนาะเพื่อน 300,000แล้วเพื่อนๆ 400,000แล้ว 500,000แล้ว 600,000 600,000 700,000 750,000เพื่อนๆ750,000แล้วก็ปืน ถ้าไม่ได้ปืนเลยนะเพื่อนนะจะได้ประมาณ 750,000เนาะเพื่อนไม่ได้ปืนเนาะ เยอะไหมเพื่อน1 bubble gum 750,000คนแบบเยอะๆเลยนะตอนเนี้ยคนเยอะมากตอนตี 5เนาะ คนยังเยอะนะเพื่อนนะ 750,000ต่อ1เร่งเนาะ แล้วก็ได้ปืนมานะปืนนี่มันจะเป็นตัว อาวุธเนาะเพื่อนอาวุธพวกเนี้ยมันจะเป็นตัวแปรเนาะได้เยอะได้น้อยมันจะอยู่ที่อาวุธอีกทีหนึ่งนะ ถ้าได้ตัว Gatling Gun อีกทีหนึ่งอะไอ้นั่นแพงนะเพื่อนนะกระบอกแล้วเกือบแสนอะ แพงมากอาจจะโดนปรับไปแล้วก็ได้ รวมๆนะครับเพื่อนๆสำหรับกัมนี้นะ ได้มา 900,000นะเพื่อนนะไม่ถึง 1.4 อย่างที่ผมพูดเนาะเพราะว่าคนมันเยอะนะครับแล้วก็ปืนได้น้อยด้วย ถือว่า หรูหราหมาเห่านะเพื่อนนะ1 bubble gum 1M เนาะหัก bubble gum ออกก็เหลือประมาณ 700,000นะเพื่อน จ้าบมาก1ชั่วโมงก็ 1M 1M ครึ่งนะ ถ้าคนน้อยๆเนี่ยอาจจะได้เยอะกว่านี้อีกนะเพื่อนนะ ขายของ รับทรัพย์นะเพื่อนนะ 900,000นะเพื่อนนะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆนะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ผมด้วยนะครับนะ ผมจะมาทำการฟาร์มให้ดูอีกนะครับเพื่อนๆว่าที่ไหนเนาะฟาร์มดีที่ไหนฟาร์มได้นะครับ จะหาที่ฟาร์มมาเรื่อยๆเนาะเพื่อนๆเนาะ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปนอนก่อนนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ